เจ้าพ่อเสด็จแล้ว คุกเข่าแล้วรวย
ขอเชิญร่วมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 มิถุนายน พบกับขบวนแห่อันยิ่งใหญ่จากพลังศรัทธาของชาวสมุทรสาคร ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน และรอรับการแจกหมี่สิริมหามงคล ในวันเกิดเจ้าพ่อ วันที่ 29 มิถุนายน พร้อมรับชมมหรสพฟรีตลอดทั้งงาน ณ บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเป็นสิริมงคลในงานแห่เจ้าพ่อหลักเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เจ้าพ่อหลักเมือง เสมือนหลักชัย รวมนำชัยให้เจริญรุ่งเรือง